แฮมก่อนจะเข้าไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง DEXYIK Channel ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ฟิว ฟิว เฮ้ย ทำการบ้านก็ยังไม่เสร็จ ยังจะมาหลับโชว์อีก ทำยังไงดีเนี่ย การบ้านไม่เสร็จแล้วนี่ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยอ่ะ ไม่ยอมปล่อยกลับอีกอ่ะ เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้ว ครูคะคุณครูคะเออ
อะไรอีกล่ะ เออทำการบ้านเสร็จยัง นี่สี่ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย จะเอาอะไร
อยากขอกลับก่อนนะคะ ไปทำต่อที่บ้าน
ไม่ได้ ไปคุยกับจารย์ใหญ่เอง ไป
โอ้ย โอเคค่ะ โอ้ย โอ้โห ห้องอาจารย์ใหญ่หรือว่าห้องคุมนักโทษเนี่ย เออเหอะ จะไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เพื่อนเพื่อนลองก่อนเลยนะ เฮ้ย เอา เพื่อน เพื่อน เพื่อนไหวปะเพื่อน เฮ้ย ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ สเต็ปโดนใจได้อยู่เด้อ โอ้โห น้ำ ฝนตกน้ำท่วม เอ้ยยาย เคย เคยเช็คหลังคาบ้างไหม น้ำไหลย้อยหยดติ๋งติ๋ง โอ้โห จะแดบมีใครอยู่ไหม โอ้ย เอ่อครูใหญ่คะเดี๋ยวจะขอกลับบ้านก่อนนะคะ พอดีว่ามันจะมืดแล้วอะค่ะ
ยังไงเนาะ จะขอกลับก่อนเนาะ ทั้งๆที่ทำการบ้านไม่เสร็จเนี่ยเนาะ ใครจะบอกให้ไป ไม่มีใครจะได้ไปทั้งนั้นเลย เออ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมต้องน่ากลัวขนาดนี้ด้วยอ่ะ มีฟ้าผ่าด้วย special effect ดีเกิน อะไรอ่ะ เฮ้ย โห ดีไง โอเค โอเค อันนี้นะ อันนี้นะเพื่อน เดี๋ยวเราไปวางต่อให้ เดี๋ยวเรากระโดดออกไปกัน ไม่ไหวแล้ว การบ้านไม่เสร็จนี่นะ ให้มาตั้งยี่สิบวิชาใครจะไปนั่งทำเรา เราจะต้องแบบรีบออกหนีออกไปให้ได้ ร้านขนมก็ใกล้จะปิดด้วยว่าจะไปซื้อขนมกินฉันหน่อย ไม่ได้แล้ว เหลืออีกอันหนึ่งฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย เอาละ เดี๋ยวเราไปก่อนนะเธอ อุ้ย <laughs> เฮ้ย นี่รอยเท้าเพื่อนคนเก่า มีใครได้หืม อะไรเนี่ย เฮ้ย คุณครูยังหลับอยู่เหรอเนี่ย หลับได้ดับดีจริงๆเลยอ่ะเขาจ้างมานอนหรือไงเนี่ย เฮ้ย บนกระดานมีสูตรเคมี ห้องนี้ไม่มีทางออกนี่นา วิประตูนี่ก็ล็อกด้วย บนกระดานเนี่ยเหรอ เฮ้ นี่มันเป็นสูตรทำระเบิดนี่นา มีขวดแดง ขวดเหลืองแล้วก็ขวดฟ้าด้วย ไหนลองผสมก่อนสิ เท่าที่เคยฟัง ขวดแดงอยู่ไหนนะ นี่อ่ะ ขวดแดง โอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นถังดับเพลิง แย่แล้ว เฮ้ย ใช้ถังดับเพลิงเลยเหรอ มันจะระเบิดใส่เราเนี่ย งั้นเอาเหลืองก่อนละกัน แล้วก็ขวดฟ้า นี่ ถังดับเพลิงอยู่นี่ โอ้ย เราจะต้องระเบิดออกไปใช่ไหม นี่แกถังดับเพลิงผสมกันไปเลยจิ้วจิ้วจิ้ว ผสมเป็นไดนาไมต์ เรียบร้อย เอาไปใส่ไมโครเวฟ เฮ้ยไปแล้วปวดหูปวดหู เอ้ยยา โอ้ยเป็นรูเบอร์เรอเลย เฮ้ย
จะเป็นเฮอร์ไมโอนี่
ใครใครร้องเพลงแล้วอาบน้ำ หน้าตาไม่ฟุ้งฟิ้ง เลยถูกทิ้งให้เฟงฟางสินะ หากุญแจไปเปิดดีกว่า อาจารย์แกต้อง ทิ้งไว้ที่นี่แน่เลย ไม่มี ไม่มี เก็บไว้ไหนนะเนี่ย เออเจอแล้ว
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่เจคนดีมาแล้วกับหนู
ไปดีกว่าไม่อยากฟังเลย ฟังแล้วโหจะขึ้น ขึ้นบาดทะยักหน่อยเนี่ย ไปที่ เฮ้ย ไปที่ห้องกล เพื่อนเป็นไงบ้าง ไม่ได้อะ ฉันงงไปหมด ตอนเรียนไม่ได้ตั้งใจ เลยไปไม่เป็น ไปเดี๋ยวเราช่วย แค่วางสายไฟให้มันตรงช่องนี่ไง เนี่ยเห็นไหม ไม่ยากไม่ยาก นี่ เห็นไหมล่ะ นี่ไง เนี่ยไม่ยากเลย ไม่เสียแรงที่เรียนมาจากอนุบาลวัดลิงขบ โอเค โห ห้องพละ น้ำท่วม น่าจะเป็นน้ำ น้ำกรดแน่เลย ที่นี่มีอะไรปกติบ้างเนี่ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ เอ้ย ปีน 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 นี่เขาให้เรามาฝึกความแกร่ง <laughs> ใช่ไหมเนี่ย โรงเรียนอะไร โอ้ย มีเลเซอร์ด้วย จบลงไปนี่แบบไปเป็นนักสืบได้เลยอะ Mission Impossible มากเลยนะเนี่ย เฮ้ กดลิฟต์ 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 ไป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  โอ้ย ลงไปจะเจออะไรอีกไหมไหมเนี่ย โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลิฟต์ โอ้ ช่วยด้วยค่ะ ติดลิฟต์ค่ะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวจังเลย ระทึกระทึกระทึก เฮ้ย เดี๋ยวนะ เย้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เออ ไอ้ ขอยังชั่วหน่อย โห เลเซอร์ขายดี ที่ค่าเทอมแพงเพราะเอาไปซื้อของพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย ตรงนั้นมีทางออกหรือเปล่านะ หากุญแจหากุญแจ โอ้ยมืดมืดตัวด้วย นี่ไงเจอแล้ว ว้าว อ๋อยอ่ะ โอ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีจ้า โอ้ยสวิตช์ เอากับดักมาวางสวิตช์อย่างนี้เลยเหรอ โอเค เฮ้บ โอเค เฮ้บเฮ้บ อีกปุ่มสุดท้าย โอเค อ๋อ นั่นไงเชือก ปีนขึ้นปล่อง เป็นซานตาคลอสเลยใช่ไหม ห้องใต้หลังคาหวัดดีเพื่อนหวัดดีระวังน้ำมะเนือกนะ น้ำมะเนือก เขียวปัด ระวังนะ โอ้โห หุย รูปอาจารย์ผอ.ใหญ่นี่นะ เฮ้ยสยองเป็นบ้าเลย เหมือนกำลังมองจ้องมองเราอยู่เลยอะ
คิดว่าจะซ่อนพ้นเหรอ อย่าลืมนะว่า ฉันมองพวกเธออยู่
โอ้ย พูดพูดเหมือนมีชีวิตจริงๆเลยเนาะ ขนาดภาพยังขนลุกเลย ไป โอ้โห แท่นไม้ มีน้ำพิษอยู่ข้างล่างด้วย เฮ้ย อ้าย เฮ้ย อ๋อ เปิดแล้วเหรอ อ๋อบันไดนี่ไง เอาบันไดมาวาง ฮึบ อะไรอะตรงไปซ้าย ขวา ซ้าย แต่แดดทัดถึงทัดถึงทัดถึง เอา เดี๋ยวก่อนนะ ซ้าย หืม ยังนอนอยู่อีกเหรอเนี่ย อะไรกันนะ ขวา แล้วก็ซ้ายไหนอะซ้ายเนี่ยเหรอ อันนี้มีรอยเท้าเพื่อนอีกแล้ว เดินลงไปเลย ว้าว โอ้โห มีเลเซอร์แม้กระทั่งในห้องน้ำ ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย หาอะไรไปทุบ นี่ไงค้อน หาค้อนไปทุบเลย นี่เอาจากถังส้วมนี่แหละ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ทิ้ว โอ้โห ปุ่มที่มีทั้งหมดสี่ปุ่มต้องเปิดด้วยอะ มีเลเซอร์อีกแล้วนะ ที่นี่จะโหดไปไหนเนี่ย ฮึบ โอเคเรียบร้อยเอ้ย ย่า โอเค ลงมาถึงท่อน้ำละหนำเหนือกแล้ว เขียวปึ๊ดเลย กลิ่นก็ไม่ดี ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ ปีนขึ้นข้างบน ไปดูเพื่อนๆคนอื่นจะไปถึงไหนแล้วนะเนี่ย เฮ้ เฮ้ย ที่มัน คุกนี่นา อ๋อ มีปลดล็อกด้วย มี skill check ด้วย นี่นะ นี่นะ สบายมาก จบหลักสูตรนี่ ไปเป็นนักสืบได้เลย
<laughs> คิดจะทำอะไรหรอ คิดว่าจะรอดได้อย่างนั้นเหรอฮะ แปลกใจจริงๆเลย แค่ทำการบ้านยี่สิบการบ้านทำไม่ได้ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง อย่าคิดว่าจะออกไปได้
โอ้ อ้าย
ไม่อยากจบการศึกษาก็มาจบที่นี่นะ อีหนู อี ไม่ยอมหรอก
ฟื้นชีพไวจังเลย ฟื้นชีพไวชะมัดเลย
พลังเมงพิฆาต
เอ้ย น่ากลัวจังเลย นี่แน่
คิดว่าจะมาสู้กับฉันได้หรือฮะ เออ
เฮ้ย อ้ายยาวิ่ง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  นี่แน่
เออ
เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วก็ คราวหน้ามีอะไรสนุกๆอย่าลืมมาติดตามกันนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน